เชฟคะ
ครับ
เมื่อกี้พูดไว้ว่าจะทำอาหารที่เป็นเนื้อหมูแต่มีครบรสเปรี้ยวหวานมันเค็มจี๊ดจ๊าดเต็มไปหมด
อืม
อะไรคะ
เป็นหมูย่างแกงมัสมั่นดั้งเดิมเนี่ยมาจากอาหารอินเดีย
อ๋อค่ะ
สลัมมัด
สลัมัดมันมีความ
สลัด
ใช
พ้องเสียงกันอยู่นะคะคุณผู้
่
อ่
ชมสลัมันกับมัส
ใช่
า
มั่น
พอเป็นอาหารไทยปุ๊บเนี่ยก็จะเติมความหวานเข้าไปหน่อย
ผมฟังแล้วก็อยากกินขึ้นมาเลยเอาเริ่มกันเลยดีกว่า
ผมใช้เป็นส่วนของสันนอกครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปย่างเนื้อหมูสันนอกจะมีมันแทรกอยู่เห็นไหมฮะ
อ๋อนี่นะคะ
อ๋อครับ
จะ รักษาความชุ่มชื้นและรสชาติไว้ได้ขั้นตอนแรกนะฮะเราก็จะหั่นหมูก่อนหั่น
ตัวขาว
หั่น
ไปเลย 3 หรือ 4 ตามยาวอย่างนี้
หั่นยาว
ๆค่ะ
ก็ได้จากนั้นเราก็จะเอาไม้เสียบเลย
ครับ
ก็หั่นอย่างนี้นะฮะ
อ๋อนี่ไง
ก็ง่ายขึ้น
เห็นไหมไม่ต้องมานั่งเสียบทีละชิ้น
ใช่ตอนนี้เราก็จะทำตัวของพริกแกงตัวนี้เป็นพริกแกงแดง
ค่ะ
นะฮะพริกแกงแดงก็ช่วยเรื่องสีพริกแกงพะแนงก็จะ
ครับ
ค่ะ
มีกลิ่นแขกขึ้นพริกแกงมัสมั่นเราจะเคี่ยวพริกแกงกันนะครับ
โอ้
ค่ะ
ก่อนอื่นเราจะใส่หัวกะทินะครับ
อืม
นะฮะลงไปในกระทะครับใช้ไฟปานกลาง
ครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราใส่พริกแกงลงไปนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะ
แกงพะแนงก็ใส่ 1ช้อนโต๊ะ
มาแล้วค่ะ
แล้วก็เช่นเดียวกับพริกแกงมัสมั่นครับ เคี่ยวไปเลยฮะจะเห็นสักพักจะเห็นเป็นน้ำมันแตกตัวออกมานั่นคือน้ำมันมะพร้าวโอเค
อืม
กำลังน่าทานเลย
เนี่ยฮะสังเกตฮะเริ่มแตกมันแล้วนะฮะมันจะมันเงาขึ้นจากนั้นเราก็จะใส่กะทิเพิ่ม
ค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วยังไงต่อคะหลังจากนี้
ครับเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บพอเป็นสูตรไทยปุ๊บเนี่ยมันก็มีความหวานมากหน่อยใส่น้ำปลาครับ
น้ำปลาครับ
รสชาติที่เราได้ก็จะเป็นหวานเค็มมันแล้วตอนนี้แล้วเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดผสมน้ำลงไปคนไปเลยครับคนไปนะฮะ
ครับ
คนไปแล้วก็เทลงไปนะคะสักพักก็จะ
ใช่แล้วครับพอแป้งสุกก็จะเหนียวขึ้นเพื่อความนุ่มนะฮะเอาเนื้อหมูนี่ลงไปหมักกับต้มรวมกันระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวคุณแจ็คดูแลไปก่อนเดี๋ยวเราจะทำส่วนของอาจารย์แตงกวาหั่นมันบางๆนะฮะเพราะว่ามันจะเข้าเนื้อ
ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
ตอนนี้ผมก็กำลังหั่นพริกนะฮะสำหรับทำอาจารย์ก็ใช้พริกส้มใช้พริกเขียวแล้วก็แดงตอนนี้หมูน่าจะโอเคแล้วก็ปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวให้มิ้นย่าง เอาน้ำตาลละลายกับน้ำนะฮะทำเป็นน้ำเชื่อม
ค่ะ
ใส่น้ำนิดหน่อยพอ
อืม
ตอนนี้ผมก็จะใส่น้ำส้มสายชูไปโรยเกลือนิดหน่อย
Pinch pinch
ใช่ครับพินถ้าผมจะใส่น้ำมะนาวนิดหน่อยเพื่อความหอม
น้ำมะนาว
อ๋อ
อืม
นะฮะมันได้ความสดชื่นนะฮะ
ค่ะ
ไปราด
มันเศร้ามากเลยอะ
บนแตงกวานะฮะแล้วพริกหอมแขกที่เราสไลด์บางๆไว้
โอ้ยน่าจะได้แล้วนะคะเชฟ
ได้แล้วใช่ไหม
ใช่เอาเลยไหมคะอืม
โอเค
อืม
ว้าว
ว้าว
นะครับ ก็เป็นเมนูที่ทำจากเนื้อหมูสันนอกแบบง่ายๆแต่ได้กลิ่นไอของความเป็นอินเดียแล้วก็ไทยผสมรวม
ครับ อืม
หอมมากตอนนี้นะคุณผู้ชม
กันครับ เป็นไงฮะ
เป็นไงครับ
มันแซ่บและอร่อยมากจริงๆค่ะเชฟ
อืม
แต่ว่ามินเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่เวลาทำอาหารกับเนื้อสัตว์เนี่ยจะเกิดความยุ่งยากใจ
อืม
เพราะว่าไม่รู้จะเลือกซื้อเนื้อสัตว์ยังไงมินก็เลยเลือกซื้อหมูที่เขียนไว้ข้างหน้าว่าหมูสดอนามัยเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะดีที่สุดแล้วแต่ไม่รู้จริงๆว่าหมูสดอนามัยเนี่ยหมายความว่ายังไง
อันนี้อาจจะอยู่ที่ขั้นตอนการผลิตนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปถามนักวิชาการกันดีกว่าครับ
อืม